อะไรวะ
แม่งเขาจ้างมาทำงาน
เฮ้ย
มาแอบอู้ตรงนี้
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ตามหาตั้งครึ่งเป็นวันแล้วอะโอ
พักก่อน โอ้โห
้สวนก็ใหญ่ใหญ่
คนก็เยอะแยะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปทำ
โอ้
ทำไมอ่ะ โอ้โห
เนี่ยสุกหมดแล้วเนี่ย
แค่มาแป๊บเดียวเอง
ผลไม้สุกหมดแล้วเนี่ย
เออ ไปทำก็ได้ โอ้โห เอามา เอามา กูไปทำก็ได้ อะไรวะ
你别笑。
โอ้ลูกนี้อร่อย ลูกนี้ใหญ่ว่ะ โอ้ยเหี้ยโอ้โห
啊，真香！哎呀。
อร่อยเลยยังไม่มีคนว่ะเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเด็ดก็ได้ นั่งกินก่อนเอ้ยอร่อยว่ะ
ดูสิเจ้านี้ได้กี่กระสอบแล้ว แต่ละเจ้าได้เยอะมาก เอาอุ้ยแล้ว
โอ้หัวหน้าอะไรเนี่ย มาจับผิดผมตลอดเลย
ได้กี่กระสอบแล้ว
เดี๋ยวค่อยเก็บหัวหน้า
โอ
เดี๋ยวขอกิ้นก่อน ลูกมันอร่อย มันใหญ่ด้วยไงเนี่ยใหญ่มากเลย
จ้างมาเก็บจ้างมาเก็บไม่ใช่จ้างมากิน
ครับครับครับ
คนอื่นเขาได้ 7-8 กระสอบแล้วนะ
ครับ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 
เร็ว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 
โอเคโอเคคนอื่น โอ้โห ตั้งใจทำงานจังเพิ่ง10 โมงเองหิวข้าวว่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนโอ้ย ข้าววันนี้อร่อยกินข้าวก่อนดีกว่า
เอา
อีกแล้วหัวหน้าโห
อู้อีกแล้วโอ้
หัวหน้าแป๊บเดียว
เพิ่งมาได้2 ชั่วโมงเองหิว
เออ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยหัวหน้าโห
โอ้จ้างมาเพื่อจ้างมาเพื่อ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โอ้ย
หัวหน้าต้องรู้นะคำเนี้ย
เออ
คนอื่นอ่ะโอ้โหเนาะ
โอเคโอเค เร็วเร็วเร็ว
กินข้าวก่อน
แต่บ้าน อยู่ไหน 哎呦我的妈！ เอา อีกแล้ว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  แม่งจ้างคนงานมาแต่ละคนโอ้ยจะบ้า
我太难了。
ไอ้เมยไปเรียกไอ้ฟูมาหน่อยสิ
ค่ะ พี่ฟูพี่ฟูหัวหน้าเรียกแล้วค่ะ
อะไรนะ
หัวหน้าเรียกค่ะ
นี่มันกี่โมงเนี่ย ฮะ4 โมงแล้ว ครับหัวหน้าเดี๋ยวช่วยครับ
เอามึงไปไหนมา
ครับหัวหน้า
มึงรู้ไหมคนอื่นเขาทำงานกัน
ครับ
นี่เอาเปรียบคนอื่น
พอดี เผลอหลับไปครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ครับ
งานที่เหลืออยู่ข้างในสวนอีก50กระสอบ แบกคนเดียว
ฮะ
ไปไว้ในรถ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย โอเคนะ
我太难了。
เหนื่อยชิบหาย กูไม่น่าอุ้มงานเลย โอ้ยโอ้ยปวดหลังบ่า
น้องแบบหมดหรือยัง พี่จะบอกอะไรให้นะ การที่น้อง ได้อะไรมากมายจากการเอาเปรียบคนอื่น แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่น้องไม่มีทางได้ คือนั่งในใจคน จำไว้เลย